แล้วดูหน้า โอเคมาละ
เรารอเพื่อนเราเข้ามากันนะคะทุกคน
Hello guys motherfucker เย้เย้เย้
แบตก็จะหมด เอ้ยโบ
Hello
เมื่อก่อนแบตโบเยอะ
แบตเท่าไหร่
เราแบต
อูเรา 43
เฮ้ย รถต่อหน้าต่อตาเมื่อกี้
นี่เราเปิดโหมดประหยัดแบตอันเนี้ย มันก็เลยหมดช้า ตอนแรกมัน44อ่ะ เพิ่งจะ43เอง ประหยัดแบตได้ดีอ๋อเขาก็สายวะ3 วาย13
แล้วเพื่อนเข้ามาแล้วจ้าทุกคน
ว้าว
มาว้าว เซตาชิบหาย
เออแบบว่า เฮ้ย ควันขโมงแสบตาชิบหาย
เซตาชิบหาย
เธอด่า โอ้ แม่งแม่งแม่ง
โอเค หาพ่อมึงอีกจ้า
นี่ปอยฟังนะ
ปะโทษ
ฟังนะ ปอยดูนะฟังนะควันขโมงสุกควยนี้ครับมึงไม่มาสักทีแล้ว
เซิร์ฟเต็มหรือเปล่า
หยุดแม่ม
อุ้ยตรงกับวัน
โอ้เราจะไปเข้า TikTok อ่ะ ลุงแก่ไง
คลิปเราจะนานเกินไปหรือว่า แค่3 นาที
ปีกผีเสื้อเหมือนร้าน นุ่นอะนั่นแหละ
เดี๋ยวเราขอ
แล้วเราดูใน TikTok อะ เอาเสื้อผ้าอันนี้ไหมไม่เอาจะเอาปีกอันนี้จะบินไปหาใครจะบินไปหาผัว
ตอนนี้นะคะรอเพื่อนก็มาค่ะตัดค่ะทุกคน
ตีด
ตัดไปตีอนที่เพื่อนมา
แชร์ตรงกล้อง
ตอนนี้เพื่อนเราได้เข้ามาแล้วครับทุกคน
เดี๋ยวไปถ่ายกัน
รอด้วย ลันไปแล้วเด้อไม่ต้องรอดีกว่าปล่อยให้มันตกน้ำไปเลย
ไปเลยเชียเอาเพื่อนลง
มาด้วยมาด้วย
เราเข้าทำแล้วใช่ไหม
ยัง
เอาไปไหน
ตามรอยตีนี่ไปเลยโบ
ว้าว
ควันขโมง
แสบตาชิบหาย
อุ้ยหุ่นยนต์คน
ว้าว
เย้
ทำไมรู้สึกว่าเราเดินช้ามาก
ก็ลันไงลัน
เอาเฮ้ยลืมเปิดไฟฉาย แสบตาชิบหายกับไฟฉาย
โบไปแล้วเด้อบ๊ายบาย
กับบอบลาส วี
โบ ขาหัก ขาหักรถ
หักเหรอ
เออหัก
เราไม่หัก
เฮ้ยเราจมดิน ไม่คิดจมดินอ่ะ
ปอยอยู่ตรงไหน
เอ้า ไม่เจอกันอีกแล้วอีสัตว์
ไม่เป็นไร
เออเราก็ตามหากันไปเรื่อยๆนั่นเลยเนาะ
เราไปขวาดีกว่า
ขวาร้ายซ้ายดี
หูเพื่อนไปเต็มเลย
เราขอ
อุ้ยไปกับเพื่อนดีกว่า อุ้ย ขาใครหักอ่ะเนี่ย
รอด้วยเพื่อน
เพื่อนคนหนึ่งเจ็บขา
เจ็บขา
เพื่อนคนอื่นมา
ตอนนี้เราหาเพื่อนเราไม่เจอเลย
อุ้ยเพื่อนทำไมไม่รอ
ไอโบ ทำไมเราลงมาทางเดียวกันทำไมเราไม่เจอกันน่ะเราเดิน
เพื่อนโตพิซซ่า
โอ้เพื่อนสาดเพื่อนสาดเพื่อนสาด
อุ้ย ไปกันอุ้ยบอย
โบช่วยเราด้วย
ตาย เมื่อกี้เพื่อนตาย เมื่อกี้เราเจอตรงนี้ปอย เนี่ยปอยเมื่อกี้เราเจอตรงนี้ปอย
เรามัน
เมื่อกี้เราเจอตรงนี้เพื่อน
มันมา เราไม่อยากไปคุยกับรากมะม่วงไม่เอา
อุ้ย
เราไม่เอารากมะม่วง
ตกใจไฟเพื่อน
เราหาที่เอา
ไปกับเพื่อนดีกว่า
นี่ไงนี่ไง
เจอยัง
ขอให้โชคดีนะจ๊ะ ดีนะฉันไม่ได้
อุ้ยเพื่อนจะไปออก
ดีนะเราเกือบไปคุยกับรากมะม่วงอะ
อุ้ยตกใจโครงกระดูก
อ๋อมันลากมาไง รีบตามเพื่อนไปเลย โบรันไหมเนี่ย
อ๋อลืมรัน
โอเคเดี๋ยวเราไม่อยากไปคุยกับรากมะม่วงเดี๋ยวเราตัดไปตอนที่เราไปเจอโบกันดีกว่าไป โอเคค่ะทุกคนตอนนี้
โอเคสุดทีครับ
เพื่อนโดน jump scare แล้วค่ะเพื่อนโบแล้ว
โอ้
คนนี้
ตกใจ
มันจะจุ๊บ จุ๊บ
ฮัลโหล
แกจะมาจุ๊บฉันแบบนี้ไม่ได้นะเฟ้ย
จุ๊บไปจุ๊บมาโดนจำสแก
ข้างหลังค่ะ
ทั้งคู่ ตามรอยไอแดงนี่ไป
ลงมาเลย
รอยตีนแดงๆคือรอยตีน
ของสัตว์ประหลาดตัวนั้น
อ๋อ ตัวที่จำสแกน
jump scare โบ
ลงไปเลยครับตอนนั้น
เฮ้ย อุ้ยหน้าชัดโบอยากเห็นหน้าชัดมันไหม
อุ้ยลูก
มานี่
เสียงแม่งอย่างกับมด
แต่ว่าน่ากลัวนะ
อุ้ย
จบคลิปนี้ดีกว่าเราไม่เจอเพื่อน โอเค แล้วมันเปิดเพลงอะไรเนี่ย